สวัสดีครับทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่องของผม วันนี้เราจะมาต่อจากภาคที่แล้วตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน ก่อนอื่นผมก็ต้องฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรให้มากมาย เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เมื่อทุกคนได้เห็นว่าเสี่ยวอู่ได้รับบาดเจ็บ พวกเขาจึงโมโห ลูกพี่ใต้กับจูชิงได้ใช้ทักษะประสานวิญญาณยุทธพยัคฆ์ขาวโลกัน เข้าโจมตีศัตรู ส่วนเสี่ยวซานก็ได้เอากระดูกวิญญาณขาแมงมุมออกมา แล้วก็กระโดดเข้าหาตูกูเยี่ยนรองหัวหน้าทีม ตูกูเยี่ยนก็ได้ใช้พิษของอสรพิษมรกตโจมตีเสี่ยวซาน แต่ทว่าเสี่ยวซานก็ได้ใช้กระดูกวิญญาณขาแมงมุมของเขาป้องกันเอาไว้ ทำให้พิษนั่นไม่มีผลต่อเขา เพราะว่าเขาก็เป็นผู้ใช้พิษเหมือนกัน เสี่ยวซานได้เข้าไปถึงตัวตูกูเยี่ยน แล้วใช้ขาแมงมุมจับตัวเธอเอาไว้ ทำให้พวกเขาต้องยอมแพ้ จากนั้นเสี่ยวซานก็ได้ถอนพิษให้กับพวกเขา และบอกให้สายช่วยเหลือของศัตรู ช่วยรักษาอาการบาดเจ็บให้พวกพ้องของตน การต่อสู้ได้จบลงทีมเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไลเคอร์เป็นฝ่ายชนะ หลังจากจบการต่อสู้อาจารย์ใหญ่ก็ได้บอกพวกเจ็ดประหลาดว่า พวกเขาผ่านการทดสอบขั้นที่ 2 แล้ว แต่ว่ายังมีขั้นที่ 3 ต้องฝึกฝนต่อไป ขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกันอยู่ จู่ๆผู้คุมทีมราชันยุทธก็ได้เข้ามาแล้วทำการเคารพผอ.และอาจารย์เจ้า นั่นทำให้พวกเขารู้ว่าผู้คุมทีมราชันยุทธชินหมิง คือศิษย์พี่ของพวกเขา จากนั้นพวกเจ็ดประหลาดก็ได้ออกมาเดินเล่น แล้วตัวแทนสนามประลองก็ได้เอาผลการต่อสู้มาให้พวกเขาดู เสี่ยวซานเขาได้ทำคะแนนสูงสุดในทีม การต่อสู้แบบเดี่ยวแบบคู่และแบบทีมรวมกันได้ 5,565 คะแนน ตัวแทนสนามประลองได้พูดขึ้นว่า เกรงว่าสนามประลองทั่วทั้งแผ่นดินนี้ คงไม่มีปรากฏการเลื่อนขั้นแบบนี้มาก่อนแน่ เมื่อพูดจบลงก็ได้มอบตราประลองยุทธเงินให้กับทุกๆคน ยกเว้นเสี่ยวซาน เพราะว่าเขาได้รับตราประลองยุทธทอง หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้กลับมาที่ห้อง ชินหมิงได้พูดว่าหากเจ็ดประหลาดไม่ใช่คนของสื่อไลเคอร์ เขาคงพาทุกคนกลับโรงเรียนตระกูลราชาแล้ว ทันใดนั้นอาจารย์ใหญ่ก็ได้เดินเข้ามาพร้อมพูดขึ้นมาว่า ถึงแม้จะเป็นคนของสื่อไลเคอร์ก็สามารถพาพวกเขาไปที่โรงเรียนตระกูลราชาเทียนโตได้ แต่ผอ.ฟู่หลันเต๋อก็ทำสีหน้าไม่พอใจแล้วพูดขึ้นมาว่า ยังไงก็อย่าลืมไปว่าพวกเขาคือคนของสื่อไลเคอร์ จากนั้นอาจารย์ใหญ่ก็ได้ถามผอ.ฟู่หลันเต๋อว่าเจ้าสามารถตอบข้า3ข้อได้ไหม 1 คือจัดหาสถานที่บำเพ็ญฌานได้ไหม 2 สามารถเตรียมคุณสมบัติเพื่อเข้าร่วมแข่งโรงเรียนวิญญาจารย์ชั้นยอดในอีก1ปีข้างหน้าได้ไหม 3 ความหมายในการสร้างโรงเรียนนี้ขึ้นมาคืออะไร แต่ผอ.ฟู่ลันเต๋อก็ไม่สามารถตอบได้ อาจารย์ใหญ่เลยอธิบายว่าสภาพแวดล้อมบำเพ็ญฌานจะทำให้การบำเพ็ญฌานของพวกเขาเพิ่มได้เร็วขึ้น การแข่งขันโรงเรียนวิญญาจารย์ชั้นยอดทั้งแผ่นดิน มีเพียงโรงเรียนที่ได้มาตรฐานผ่านการแข่งรอบแรกเท่านั้นจึงสามารถเข้าร่วมได้ อีกทั้งโรงเรียนของพวกเราก็ยังไม่ได้สมัคร ดังนั้นก็ไม่นับว่าเป็นโรงเรียนที่ได้มาตรฐาน แรกเริ่มที่สร้างโรงเรียนนี้ขึ้นมา เพราะอยากอบรมอัจฉริยะในวงการวิญญาจารย์ และอีกอย่างข้าก็มีเงื่อนไขอีกข้อหนึ่งคือ โรงเรียนต้องรับอาจารย์ทุกคนจากโรงเรียนสื่อไลเคอร์อีกด้วย พร้อมให้พวกเราสอนสั่งเด็กๆ โดยที่โรงเรียนตระกูลราชาเทียนโตห้ามมาแทรกแซงเด็ดขาด เมื่ออาจารย์ใหญ่พูดจบลง ผอ.ก็ได้เดินออกไปข้างนอกด้วยสีหน้าตึงเครียด อาจารย์ใหญ่ได้พูดต่อว่าถึงแม้ฟู่ลันเต๋อจะเป็นคนหัวแข็งไปบ้าง แต่ก็ไม่ใช่คนที่ไม่มีเหตุผล เช้าวันต่อมาอาจารย์ใหญ่ก็ได้บอกกับพวกเจ็ดประหลาดว่าภายใน2เดือนนี้จะไม่ทำการฝึกฝนขั้นที่3และให้ทุกคนพักผ่อนพร้อมกับการจัดการปัญหาของตัวเองอีกทั้งเรียนรู้ซึมซับประสบการณ์ในการแข่งจริงที่ได้รับจากการประลองในช่วง1เดือนที่ผ่านมาอย่างเต็มที่เพื่อเตรียมตัวที่จะไปโรงเรียนราชาเทนโตในอีก2เดือนข้างหน้าภายใน2เดือนเสี่ยวซานก็ได้ทำอาวุธลับของเขาให้เพิ่มมากขึ้นอีกทั้งยังทำกรงเล็บเทวดาบินให้กับทุกๆคนอีกด้วย2เดือนผ่านไปก็ถึงเวลาแล้วที่พวกเขาต้องออกเดินทางเพื่อไปโรงเรียนตระกูลราชาเทนโตพวกเขาก็ได้ออกเดินทางด้วยไส้กรอกเห็ดบินของเสี่ยวเอ้าพอเดินทางมาถึงครึ่งทางพวกเขาก็ได้พากันพักผ่อนเอาแรงที่โรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งจากนั้นต่อมาอาจารย์ใหญ่ก็ได้นำพาพวกเจ็ดประหลาดมาทดสอบพลังวิญญาณด้วยการลงสนามประลองยุทธครั้งนี้พวกเขาต้องต่อสู้กับทีมซาตานและสามารถใช้อาวุธลับของเสี่ยวซานได้เมื่อการต่อสู้เปิดฉากขึ้นทีมซาตานก็ได้กระโดดเข้ามาหาพวกเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไลเคอร์เพื่อจะทำการโจมตีแต่เจ็ดประหลาดแห่งสื่อไลเคอร์ก็ได้ใช้อาวุธลับของเสี่ยวซานหน้าไม้จูเก๋อสังหารทีมซาตานภายในการยิงครั้งเดียวนั่นทำให้เจ็ดประหลาดแห่งสื่อไลเคอร์ตกใจเป็นอย่างมากและตัวสั่นไปพร้อมๆกันเพราะว่าการฆ่าคนครั้งนี้เป็นครั้งแรกของทุกคนทั้งหมดนี้คือแผนของอาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่รู้อยู่แล้วว่าพวกเจ็ดประหลาดยังไงก็ต้องผ่านจุดนี้ถ้าหากต้องเจอสถานการณ์แบบนี้ให้เจอตอนที่เขายังอยู่ดีกว่าเพราะว่าเขาจะได้ช่วยให้พวกเขาผ่านจุดนี้ไปได้อีกอย่างทีมซาตานก็เป็นคนที่ไม่ดีเอาแต่ทำร้ายและฆ่าผู้อื่นนี่คือเหตุผลที่อาจารย์ใหญ่ให้พวกเขาลงสนามวันต่อมาพวกเขาก็ได้ออกเดินทางต่อแต่พอพวกเขาเดินทางมาถึงโรงเรียนตระกูลราชาเทนโตก็ได้มีนักเรียนกลุ่มหนึ่งเข้ามาหาเรื่องเป็นเหตุทำให้ลูกพี่ใต้ต้องลงมือสั่งสอนเวลาผ่านไปสักพักชินหมิงก็ได้ปรากฏตัวขึ้นแล้วบอกให้นักเรียนกลุ่มนั้นไปวิ่งรอบสนาม10รอบจากนั้นก็ได้พาอาจารย์พร้อมกับเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไลเคอร์เข้าไปข้างในโรงเรียนพอพวกเขาเดินเข้ามาข้างในก็ได้มีคณะกรรมการ3คนเดินออกมาต้อนรับคนหนึ่งเป็นประธานชื่อว่าอาจารย์เมิ่งเสินจีวิญญาณยุทธปีศาจทมิฬวิญญาณพรหมยุทธศึกสายควบคุมระดับ86 8วงแหวนอีกคนเป็นรองประธานอาจารย์ไปเป่าซานวิญญาณยุทธเต่าดาราประดับฟ้าวิญญาณพรหมยุทธศึกสายป้องกันระดับ85 8วงแหวนและคนสุดท้ายก็เป็นรองประธานคนที่2ชื่อว่าอาจารย์จือหลินวิญญาณยุทธหวายฟ้าคลามวิญญาณพรหมยุทธอาวุธสายควบคุมระดับ83 8วงแหวนพวกเขาได้พูดคุยกันสักพักแล้วอาจารย์จือหลินก็ได้ถามว่าใครคือวิญญาจารย์อัจฉริยะสายควบคุมเสี่ยวซานได้เดินออกมาพร้อมกับแนะนำตัวตอนนี้เขากำลังถูกหยั่งเชิงพลังจากพรหมยุทธ์จื้อหลินอาจารย์จื้อหลินเขาตกใจเล็กน้อยเขาคิดในใจว่าหากมองไม่ผิดพลังวิญญาณของเด็กคนนี้ประมาณระดับ33ภายใต้แรงกดดันของข้าเขาควรถึงขีดจำกัดแล้วแต่ตอนนี้นึกไม่ถึงเลยว่าแม้แต่ความเจ็บปวดเพียงเล็กน้อยก็ไม่ปรากฏเข้มแข็งจริงๆเพราะปกติแล้ววิญญาจารย์ระดับต่ำหากได้รับแรงกดดันตรงๆจากพลังวิญญาณของวิญญาจารย์ระดับสูงกว่าสามารถบรรลุ2ใน3ของร่างกายมีน้อยมากหากยืนหยัดจนรักษาระดับพลังให้เท่ากันได้สามารถพูดได้ว่าโดดเด่นที่สุดแต่ต้องปล่อยวิญญาณยุทธอีกทั้งต้องเป็นวิญญาจารย์สายสัตว์ที่ร่างกายแข็งแรงอีกด้วยอาจารย์จื้อหลินเขานึกในใจว่าจากพลังวิญญาณที่ข้าส่งออกไป ต่อให้เป็นอัคราจารย์ระดับ 35 ขึ้นไปก็ต้องใช้วิญญาณยุทธแต่เจ้าเด็กนี่นึกไม่ถึงเลยว่าจะไม่สะทกสะท้านเลยงั้นข้าจะเพิ่มเป็นในระดับ 36 37 38 แล้วกันเมื่อระดับพลังวิญญาณเพิ่มขึ้นจนถึงระดับ 40 เสี่ยวซานก็ได้ปล่อยวิญญาณยุทธย่าเงินคลามของเขาออกมาจนทำให้พลังวิญญาณของอาจารย์จื้อหลินถูกกำจัดในทันทีแต่แล้วอาจารย์จื้อหลินก็ได้เพิ่มระดับพลังวิญญาณเป็น 42 43 ตามลำดับพอมาถึงระดับ 44 วิญญาณยุทธค้อนของเสี่ยวซานก็กำลังจะถูกปล่อยออกมาแต่แล้วเสี่ยวซานก็เก็บมันเข้าไปเขาได้ดึงเอาพลังของกระดูกวิญญาณออกมาเพื่อกำจัดพลังวิญญาณของอาจารย์จื้อหลินทำให้พวกคณะกรรมการตกใจเป็นอย่างมากจนอุทานออกมาพร้อมกันว่านี่มันกระดูกวิญญาณภายนอกนั่นทำให้พวกเขารู้ว่าความแข็งแกร่งของเสี่ยวซานอยู่เหนือกว่าระดับพลังวิญญาณที่ 33 ต่อมาอาจารย์ใหญ่ก็ได้ขอบคุณอาจารย์จื้อหลินที่ทำให้สมหวังเพราะหลังจากที่เสี่ยวซานได้รับกระดูกวิญญาณภายนอกมาถึงแม้ศักยภาพจะเพิ่มขึ้นมากแต่กลับไร้หนทางหลอมรวมได้อย่างแท้จริงตลอดมาภายใต้แรงกดดันนี้จึงทำให้กระดูกวิญญาณหลอมรวมเป็นหนึ่งเข้ากับร่างกายอย่างสมบูรณ์แบบไม่มีทางแยกออกจากกันอีกต่อมาอาจารย์ใหญ่ก็ได้บอกให้พวกคณะกรรมการเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับพวกเขาก็ได้ตอบตกลงพร้อมสาบานด้วยวิญญาณยุทธของตัวเองภายใต้แรงกดดันของพรหมยุทธ์ตอนนี้พลังวิญญาณของเสี่ยวซานได้เพิ่มขึ้นเป็นระดับ 34 แล้วและวิชาเสวียนเทียนก็ได้ทะลวงไปอีกขั้นขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกันอยู่จู่ๆก็ได้มีทหารเดินเข้ามาพร้อมกับองค์ชายและราชธินานามพรหมยุทธ์ตูกูปอองค์ชายได้พูดขึ้นมาว่าข้าไม่ยอมรับอาจารย์หรือนักเรียนของโรงเรียนสื่อไลเคอร์เพราะว่าวันแรกที่พวกเขาเข้ามาก็ได้ทำให้โอรสลำดับที่ 4 ต้องได้รับความอับอายดังนั้นโรงเรียนตระกูลราชาเทียนโตจะยอมร่วมมือก็ได้หากพวกเจ้าสามารถยืนหยัดต่อสู้กับราชธินานามพรหมยุทธ์ตูกูได้เพียงแค่ 5 นาทีไม่เช่นนั้นก็ใส่หัวไปทำให้ลูกพี่ใต้โมโหเขาได้กระโดดเข้ามาหาเพื่อโจมตีแต่ว่าราชธินานามพรหมยุทธ์ก็ได้ใช้แค่เพียงสายตาก็สามารถโจมตีลูกพี่ใต้ได้ตูกูได้ปล่อยวิญญาณยุทธออกมาแล้วบอกให้ทุกคนเข้ามาพร้อมกันนั่นจึงทำให้พวกคณะกรรมการไม่พอใจพวกเขาทั้ง3ได้ปล่อยวิญญาณยุทธออกมาและกำลังจะเปิดฉากต่อสู้แต่แล้วผอ.ฟู่หลันเต๋อก็ได้พูดขึ้นมาว่าช่างมันเถอะหลังพูดจบเขาก็ได้เดินออกมาเขาไม่อยากทำให้คณะกรรมการต้องมาเดือดร้อนเพราะเขาส่วนชินมิงก็ได้ลาออกจากโรงเรียนเขาได้เหตุผลว่าเมื่อราชวงศ์รังเกียจคนของสื่อไลเคอร์เขาก็ไม่มีหน้าที่จะอยู่ต่อแล้วจากนั้นพวกเขาก็ได้เดินออกมาพวกเขาได้เดินออกมาสักพักลูกพี่ใต้ก็ได้พูดขึ้นมาว่าเรามาสร้างโรงเรียนสื่อไลเคอร์ใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิมกันเถอะแต่ผอ.ก็ได้บอกว่าเขาไม่มีกระจิตกระใจที่จะสร้างโรงเรียนใหม่แล้วบางทีเขาอาจจะเหนื่อยเกินไปจริงๆขณะเดียวกันชินหมิงก็ได้พูดขึ้นมาว่าเขาไม่อยากเห็นสื่อไลเคอร์ต้องมาจบลงแบบนี้อย่างที่ศิษย์น้องพูดเรามาสร้างโรงเรียนสื่อไลเคอร์ใหม่กันเถอะทุกคนพากันพยักหน้าเห็นด้วยดังนั้นผอ.จึงได้ตอบตกลงจากนั้นพวกเขาก็ได้เดินทางต่อแล้วก็ได้เดินมาเห็นป้ายรับสมัครงานจากโรงเรียนหลันป้าโรงเรียนนี้มีการสอนที่เคร่งครัดแถมยังมีจุดเด่นในเรื่องไม่รับคนในตระกูลชั้นสูงนั่นจึงเป็นเหตุที่ทำให้พวกเขาต้องเข้ามาสมัครงานในโรงเรียนนี้เมื่อพวกเขาผ่านการทดสอบแล้วพวกเขาก็ได้เข้ามาหาผอ.โรงเรียนหลันป้าแต่พอมาถึงแค่ได้ยินเสียงเพลงก็ทำให้อาจารย์ใหญ่ต้องหยุดชะงักแล้วหันหน้ากลับทันที ผอ.ฟู่รันเต๋อก็ได้ห้ามพร้อมพูดขึ้นมาว่าเสี่ยวกังเจ้าจะหนีไปถึงเมื่อไหร่กัน20 ปีแล้วเจ้าจะไม่ไปเจอนางจริงๆเหรอนั่นทำให้พวกเจ็ดประหลาดต้องงงไปตามๆกันแต่แล้วผอ.โรงเรียนหลันป้าก็ได้หันมามองเมื่อเธอได้เห็นเธอก็ต้องตกใจเป็นอย่างมากเธอได้วิ่งเข้ามาหาอาจารย์ใหญ่ด้วยความดีใจแล้วพูดว่าเสี่ยวกังเป็นเจ้าจริงๆเหรอข้าไม่ได้ฝันไปใช่ไหมแต่อาจารย์ใหญ่ก็ไม่ได้พูดอะไรจากนั้นผอ.ฟู่หลันเต๋อก็ได้อธิบายว่าเธอคือหลิวเอ้อหลงหนึ่งในสามเหลี่ยมเหล็กทองคำเธออยู่มุมสุดท้ายมุมสังหารพออธิบายจบเอ้อหลงก็ได้ถามถึงเรื่องราวความเป็นมาของพวกเขาเมื่อเธอได้รู้เรื่องราวทั้งหมดเธอก็โกรธเป็นอย่างมากพร้อมพูดขึ้นมาว่าทุกคนอยู่ที่นี่เถอะต่อไปที่นี่คือที่ของพวกเจ้าและโรงเรียนนี้ก็เป็นของพี่ฟู่แล้วทุกคนทำสีหน้าตกใจแต่เธอก็ได้พูดต่อว่าพรุ่งนี้ข้าจะเรียกประชุมอาจารย์และนักเรียนทุกคนประกาศว่าโรงเรียนจะเปลี่ยนชื่อเป็นสื่อไลเคอร์ต่อมาอาจารย์ใหญ่ก็ได้เรียกเสี่ยวซานออกมาข้างนอกแล้วอธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังว่าเมื่อ 20 ปีก่อนข้าถูกขับไล่ออกจากตระกูลที่มีชื่อเสียงเพราะวิญญาณยุทธแปรผันของตัวเองเพื่อจะพิสูจน์ตัวเองแล้วข้าจึงออกเดินทางศึกษาเล่าเรียนอย่างลำบากหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้รับการยอมรับจากคนทั่วโลกและตระกูลต่อมาก็ได้เจอกับฟู่หลันเต๋อแล้วก็ได้กลายมาเป็นเพื่อนสนิทกันข้ากับฟู่หลันเต๋อได้ร่วมกลุ่มท่องอาณาจักรวิญญาจารย์อยู่มาวันหนึ่งก็ได้เจอกับเอ้อหลงจากนั้นพวกเราทั้ง3คนก็ได้ร่วมเดินทางไปพร้อมกันข้ากับฟู่หลันเต๋อได้ตกหลุมรักผู้หญิงคนเดียวกันแต่ก็ไม่มีใครแสดงออกเวลาผ่านไปความรู้สึกก็ได้เพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆแต่แล้วฟู่หลันเต๋อก็ได้ไปสารภาพรักกับเอ้อหลงส่วนเอ้อหลงก็ได้ปฏิเสธแบบอ้อมๆเพราะว่านางชอบข้าดังนั้นฟู่หลันเต๋อเลยถอนตัวเขาได้จัดงานแต่งให้ข้ากับเอ้อหลงและในวันนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเพราะว่ามีแขกไม่ได้รับเชิญมาเขาคนนั้นได้บอกว่าเอ้อหลงคือลูกสาวนอกสมรสของอาสองจากนั้นนางก็กลายมาเป็นน้องสาวฝั่งพ่อของข้าทันทีด้วยเหตุนี้ข้าจึงหลบหนีจากนางไปถึงแม้ข้าอยากจะเจอนางแต่ก็มาเจอนางไม่ได้เมื่ออาจารย์ของเขาพูดจบลงเขาก็ได้รู้ว่ามีคนแอบฟังอยู่เสี่ยวซานก็เลยพูดขึ้นมาว่าสายตาของคนอื่นสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอท่านอาเอ้อหลงรอท่านมาตั้งหลายปีหากท่านยังหนีแบบนี้อีกต่อไปมีแต่จะทำให้ทั้งสองคนต้องเจ็บปวดทันใดนั้นเอ้อหลงก็ได้เดินออกมาแล้วพูดว่าทำไมต้องสนใจสายตาคนอื่นข้าแค่อยากอยู่กับเจ้าจากนั้นทั้งสองคนก็ได้กอดกันพร้อมกับการมีพี่ใหญ่แอบดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆตัดฉากมาที่เสี่ยวซานหลังจากที่เขาเดินออกมาได้สักพักเขาก็รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างกำลังเข้ามาแม้ว่าเขาจะฝึกฝนวิชาเสวียนเทียนจนถึงขั้นสี่แล้วเขาไม่สะทกสะท้านต่อความร้อนความหนาวเย็นใดๆแต่ความเย็นเยือกที่กำลังเข้ามาหาเขาในตอนนี้มันคืออะไรกันแน่พอเขารู้สึกตัวอีกทีเขาก็ถูกจับมาแล้วพอตื่นขึ้นจากการสลบเสี่ยวซานก็ได้ใช้เนตรปีศาจสีม่วงมองชายคนนั้นชายคนนั้นเขาคือราชทินานามพรหมยุทธ์ตูกูปอผู้ใช้พิษขณะที่มองเสี่ยวซานก็ได้รู้ว่าตูกูปอกำลังถูกพิษของตัวเองเหมือนกับตูกูเยี่ยนผู้เป็นหลานสาวเสี่ยวซานจึงได้พูดขึ้นมาว่าพิษของท่านก็แค่ขยะดีๆนี่เองถึงแม้พิษมันจะร้ายกาจก็จริงแต่ก็เป็นได้แค่ขยะวิชาที่เอาไว้วางยาศัตรูแต่กลับโดนตัวเองไปด้วยคำพูดนั้นของเสี่ยวซานทำให้ตูกูไม่พอใจ เขาเลยโจมตีไปที่เสี่ยวซานพร้อมกับถามว่าเจ้าสามารถถอนพิษนี้ได้ไหมหากเจ้าทำได้ข้าจะไว้ชีวิตเจ้าและรับปากว่าจะช่วยเจ้า3เรื่องแต่เสี่ยวซานก็ได้พูดตอบว่าแค่คำพูดปากเปล่าเหรอท่านต้องสาบานต่อมาตูกูก็ได้พูดขึ้นข้าจะพิสูจน์ความสามารถเรื่องพิษกับเจ้าด้วยการให้ถอนพิษที่ข้าวางเสี่ยวซานพูดต่อว่าตอนนี้ไม่มีอะไรเลยจะถอนพิษได้ยังไงนั่นจึงทำให้ตูกูพาเสี่ยวซานมาที่ที่มีสมุนไพรและให้เวลาเสี่ยวซาน3วันพอมาถึงเสี่ยวซานก็ตกใจเป็นอย่างมากเพราะที่นี่มีแต่สมุนไพรเซียนอีกทั้งยังมีทาราสองขั้วที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนเมื่อตูกูกลับไปแล้วเสี่ยวซานก็ได้กินสมุนไพร2ชนิดคือดอกไม้น้ำแข็งทมิฬ8แฉกดอกไม้ที่เย็นยะเยือกที่สุดและดอกเพลิงอัคนีดอกไม้ที่มีพิษไฟร้ายแรงที่สุดแม้แต่หัตถ์หยกเล่นลับของเขายังโดนมันโลกได้ซึ่งเมื่อกินเข้าไปแล้วผลที่ได้คือความทนทานต่อน้ำต่อไฟตัดฉากมาที่สามเหลี่ยมเหล็กทองคำพวกเขากำลังออกตามหาเสี่ยวซานแต่แล้วก็ได้มาเจอกับราชทินานามพรหมยุทธ์ตู่กูปอพวกเขาได้ถามว่าเสี่ยวซานอยู่ไหนตู่กูปอก็ได้ตอบว่าแม้แต่กระดูกก็ไม่เหลือแล้วนั่นจึงทำให้พวกเขาทั้งสามต้องเปิดฉากต่อสู้การต่อสู้ของพวกเขาดำเนินไปสักพักแต่ดูเหมือนว่าไม่สามารถทำอะไรตู่กูได้ผอ.ฟู่หลันเต๋อก็ได้พูดขึ้นมาว่าข้าไม่กลัวที่จะบอกให้เจ้ารู้เอาไว้พ่อของเสี่ยวซานเป็นคนที่เจ้าไม่ควรที่จะไปหาเรื่องเพราะว่าตัวตนของเขาน่ากลัวมากถังซานแซ่ถังและเป็นคนที่ราชทินานามพรหมยุทธ์อย่างเจ้าสู้ไม่ได้ในดินแดนนี้จะมีใครได้อีกเมื่อตูกูปอรู้ว่าเสี่ยวซานเป็นลูกของถังเฮาเขาจึงได้คิดจะฆ่าทั้ง3คนจากนั้นก็กลับไปฆ่าถังซานแบบไม่ให้เหลือแม้แต่กระดูกเพราะเขารู้ตัวดีว่าไม่สามารถสู้กับถังเฮาได้ทันใดนั้นเสี่ยวซานก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมพูดว่าข้าไม่เป็นอะไรที่ผู้อาวุโสจับตัวข้ามาแค่อยากจะสอนความรู้บางอย่างเกี่ยวกับพิษให้ข้าเท่านั้นเองจากนั้นเสี่ยวซานก็ได้หันกลับไปคุยกับตูกูปอว่าท่านพูดเองใช่ไหมว่าจะช่วยข้า3เรื่องงั้นเรื่องแรกคือจากนี้ไปไม่ว่าเมื่อไหร่ห้ามทำร้ายคนที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนสื่อไลเคอร์เด็ดขาดเมื่อทุกคนเข้าใจกันแล้วต่างก็พากันแยกย้ายตอนนี้ได้เวลาพิสูจน์แล้วว่าเสี่ยวซานมีความสามารถจริงไหมที่จะถอนพิษให้เขาและแล้วเสี่ยวซานก็ได้พิสูจน์ความสามารถของตนเองให้ตูกูปอได้เห็นว่าเขามีความสามารถมากแค่ไหน ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนหากใครชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ